เวลาที่เราเตรียมซัพโพเนี่ยนะครับ หรือยาสอดนะครับ จุดอ่อนสำคัญอย่างหนึ่งของพวกเราเวลาที่เตรียมก็คือการเตรียมเตาครับ นะเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยการเตรียมเตาเนี่ยต้องเตรียมก่อนเป็นอันแรก บางทีเรารีบไปชั่งไปทำนู่นนั่นนี่แต่ลืมตั้งเตาเพราะนั้นสิ่งแรกที่ควรทำคือตั้งเตาตั้ง water bath กับ hot plate ให้ร้อนก่อนนะครับก็ค่อยไปชั่งนะครับ เปิดเตาก่อน แล้วเวลาใช้ hot plate นะครับไม่ต้องใช้ wire gauze water bath ไม่ต้องใช้ wire gauze ผมแตะมันไม่ได้แล้วมันร้อนแล้วนะครับนะ เนี่ย wire gauze เนี่ยเราจะใช้เมื่อวางบีกเกอร์ครับวางบีกเกอร์พวกนี้ฮะ วางบีกเกอร์ แล้วแต่ก่อนผมไม่วางบีกเกอร์ครับมีครับ เนาะ เนี่ยฮะแล้วก็มีตะเกียงบุญเสนข้างล่างครับ มีเตาไฟมีอะไรข้างล่างตะเกียงบุญเสนเนาะถึงต้องวาง wire gauze นะครับ ปัจจุบันเราเคยลองอันนี้วางบนแผ่น hot plate ก็ไม่ได้แตกนะครับใช้งานได้แต่ว่าโอเคเราวาง wire gauze ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้แค่ข้อแรกตั้งอันนี้ก่อนนะครับ ให้เสร็จก่อนนะ จากนั้นไปชั่งสารผมไม่ได้โชว์การชั่งสารนะครับ วันนี้ที่เราเตรียมนะครับ เราจะเตรียม เบสนะครับ เตรียมเบส ผมเตรียมแค่2เบสพอ ผมไม่ได้ใส่เยอะก็คือใส่ stearic acid base นะครับก็คือต้องวางดีๆกัน stearic acid นะครับโอเคนะ ใช้กระดาษชั่งสารที่เป็นไขนะครับ เห็นไหมฮะ มีไขกระดาษไขอยู่ นะครับ เนาะ นะครับ แล้วก็ oleic acid ก็เป็นน้ำฮะ เป็นของเหลว ไม่ใช่เป็นน้ำโทษทีเป็นของเหลวนะครับ เนาะ เป็นของเหลวแล้วเพราะนั้นสองอย่างเท่ากันนะครับ เพราะว่าในสูตรจะเป็น 50 ต่อ 50 นะครับ ถ้าเราจะเติมของแข็งคือ BZ สารเพิ่มความแข็งก็เติมได้แต่วันนี้เราจะเตรียมสูตรเบสที่เป็น 50 50 นะครับ อย่างละ 5 กรัมนะครับ แล้วเราเตรียมนะครับ สังเกตฮะ ถ้าวางอยู่อย่างนี้นะ วางอยู่อย่างนี้นะ มันจะไม่ร้อนสักทีเพราะรูมันเล็กครับ รูมันเล็ก เพราะนั้นต้องออกครับ ออกเยอะๆเลยนะ มันจะได้ร้อนไวขึ้นนะครับ จะลวกมือผมแล้ว นะฮะ ใส่ได้นะครับนะ จากนั้น นะก็ใส่ โอลิกกับสเตียริกลงไปนะครับ นิสิตที่ยังไม่ได้มาเรียนแลบนะครับ อยู่บ้านนะครับ ช่วยแม่ทำกับข้าวครับพวกนี้จะทำให้ทำเป็นไวขึ้นนะครับเนาะ นะครับอ้าว เทลงไป ครับ มันละลายนะละลาย คนเบาๆนะครับ เดี๋ยวมันละลายเองครับ ผมเบาไฟยังได้เลยตอนนี้นะครับถ้วยตัวนี้มันเบาสูงอยู่แล้ว เอาสักหนึ่งนะครับ จากนั้นระหว่างนี้นะครับ เราเตรียมโม นะครับโม เนาะ แกะออก นะครับ เราจะเช็ดด้วย soft soap นะครับ soft soap อันนี้เป็นแว็กซ์อันนี้เป็นไขเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นน้ำมันนะครับ ก็มีสบู่นะครับ สบู่แล้วก็เช็ดนะครับ เช็ดมาเช็ดออกลูบออกครับลูบออก เสร็จแล้วครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องทิ้งไปไหนนะครับ แล้วก็ปิดประกบกัน นะครับ ปิด เพื่อความปลอดภัยเราจะลองด้วยกระดาษ A4 นิดนึงนะครับ อีกชั้นหนึ่ง ครับ ตอนปาดนะครับ หลอมเข้ากันหมดแล้วเนาะหลอมเข้ากันหมดแล้วนะครับ เทครับเทเป็นสายนะ เดี๋ยวใส่ผิดทาง เมื่อกี้สังเกตนะซูมตรงนี้ก็ได้ครับที่ผมใส่ผิดทางนะฮะ มันจะไม่พอดีนะฮะ เห็นไหมฮะไม่พอดีมันเลยออกมาเนาะ ต้องใส่ให้ถูกทางพอดีเป๊ะนะครับ นี่นะฮะ มันจะพอดีขอบมันเลขกับเลขเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์จะต้องตรงกันเนาะ ครับจากนั้นคุณเทเดี๋ยวคุณจะต้องมาดูตรงนี้นะครับ ในนี้ยังร้อนเกินไปหน่อยเดี๋ยวกัน รอเย็นลงนิดนึงนะครับ ลงจากเตารอเย็นนิดนึงแล้วก็เท คุณมาดู อย่าวางไปบนพื้นนี่ต้องวางบนกระเบื้องนะครับมันร้อนนะครับ จากนั้นระหว่างนี้ วางรอนี่เย็นอุ่นครับอุ่น จะได้ไว้ตัด สังเกตนะครับมันจะเป็นรูเพราะว่าเราเทแล้วสูงไม่มากพอนะครับเวลาแว็กมันหดตัวมันก็จะบุ๋มลงไปนะครับเวลาเราจะตัดออกเราก็ทำอย่างนี้ครับ เนาะ ครับ อังเสร็จแล้วนะตอนนี้ก่อนอังไอ้น้ำให้ร้อนนะครับ มันจะมีไอ้น้ำติดนะครับไอ้น้ำติดนี้เช็ดทีหนึ่งนะครับ จับมาปาดเลยครับ สเปตูล่าที่ร้อนจะปาดได้นะครับ เห็นรูไหมฮะเห็นรูเนาะ นี่ใส่ ไว้นะครับ เนาะ ปาดปิดไปเลยครับเดี๋ยวจะได้หนักมันนะครับ เก็บไว้นะครับ เอาไว้ทำตอนที่มียาต่อนะครับ ร้อย เราแกะดูนะครับ เนี่ยนี่เป็นเศษอยู่แล้วนะครับ อ๋อ เวลาเอาออก เราออกนะครับ เนาะ ดันออกครับ 1 เมตร 2 เมตร นะ 3 เมตร 4 เมตร เดี๋ยวเราไปชั่งดูนะครับ นิ่งกันโอเค นะครับ 4 เมตร 7.51 กรัม 4 เมตร 7.51 กรัมโอเคครับ อีกสูตรเป็นกลีเซอรีนซัพโพนะครับ กลีเซอรีนเนาะผมชั่งมาแล้วเนาะนะกลีเซอรีนและกลีเซอรีนนะครับ นะเอากลีเซอรีนใส่ก่อนเนาะ เติมน้ำหน่อยนึงเพื่อทดแทนน้ำที่จะหายไปนะครับ แล้วก็โซเดียมสเตียเรตซึ่งเป็น stiffening agent นะครับเป็นสารก่อให้มันแข็งตัวมันคือสบู่นะครับโซเดียมสเตียเรตนะเกลือโซเดียมของ stearic acid นะครับ มันจะค่อยๆหลอมนะครับหลอมละลาย คนเบาๆนะครับคนแรงจะเกิดฟอง นะ แต่จริงอย่าคนมากนะครับปล่อยมันให้มันโดนความร้อนเยอะๆสังเกตนะผมวาง คาสโลจนจมเลยนะครับจนจมให้มันได้ร้อนๆนะครับ ร้อนมากไหมนะเป็นสีน้ำตาล ไม่ร้อนไม่หลอมนะครับ ระหว่างรอ เนาะ โมตัวเดิมเลยนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คราวนี้เช็ดด้วย mineral oil นะครับ mineral oil นะ มันเลยนะครับว่าอันนี้เป็นน้ำนะฮะต้องเช็ดด้วยของที่เป็นมันนะครับ นะ ไม่ได้เช็ดเปียกมากนะครับ รีดมันบางๆแล้วก็รีดออกนะครับ ถือว่าเยอะนะเปียกเกินไปนะครับเนี่ย สี่รูพอนะครับรู้อยู่แล้วครับ ประกอบรอได้เลยครับ5 นาที10 นาทีผ่านไปนะครับมันจะละลายนะฮะมันจะหลอมละลายนะฮะเราอย่าไปคนมันมากนะ หลอมไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆหมดลงละนะครับรอจนใสเนาะ รอจนใสนะครับ เนาะ ดูนะครับดูนะฮะอันนี้ถือว่าสีเข้มไปหน่อยละนะครับ นะ คาสโรนี่ร้อนชาเลยนะครับ เห็นละละลายใกล้หมดละ นะพอได้ละนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเทกันละนะครับนะอันนี้น่าจะได้แค่3 เม็ดครับอย่างมากนะสังเกตนะน้ำหนักเท่ากันนะครับ10 กรัมเท่ากันแต่ว่า อันนี้จะได้น้อยกว่าเยอะมันจะร้อนนะครับจะร้อนมากเนาะเพราะฉะนั้นต้องระวังต้องจับดีๆนะครับเอาละ เนาะ แกว่งให้เย็นลงนิดนึงนะครับให้เย็นลงนิดนึงเหมือนเราแกว่งกาแฟร้อนๆนะครับ เนาะแล้วก็เทนะครับเทเลย โอเคนะผมได้3หลุมเองนะครับดูเทเยอะแล้วนะครับ อันนี้จะง่ายขึ้นนะครับปิดไม่ได้นะครับนะทีนะร้อนๆหน่อยนะครับ ผ่าได้เลยครับ เหมือนตัดวุ้นนะครับ นะอันนี้จมไม่เยอะนะครับ ไปคาสโรมัน เนาะ จากนั้นเราก็เอาใส่นะครับแกะใส่ได้ เหมือนเทนมครกเทขนมครับอย่าไปคิดมาก อยู่บ้านหัดช่วยแม่ทำกับข้าวไปนะครับ มือซ้ายผมไม่ถนัดแกะได้ละ นี่ถือว่าไม่สวยมากนะครับ เนาะสีน้ำตาลหน่อยนะครับ สังเกตนะครับผมต้องดันจากหัวออกมานะ มันควรจะใส่ขาวกว่านี้นะครับอันนี้ไหม้ไปนิดนึงแต่ว่าไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ เอาละเราไปชั่งกันดู ชั่งนะครับ3 เมตร โมเดียวกัน3 เมตร เมื่อกี้4 เมตรนะครับ7กว่านี่3 เมตร7กว่า 7.27 นะครับเรามาคิดกันว่าเม็ดละกี่กรัม 7.27 นะครับ เดี๋ยวต้องส่งห่อส่งแบบนี้นะครับสังเกตเนาะฉลากสีแดงเพราะเป็นยาใช้ภายนอกใช่ครับมันสอดเข้าไปในร่างกายเรา มันสอดไปร่างกายเราไม่ว่าจะสอดในอวัยวะเพศหรือว่าสอดก้นเราก็ตามสอดในรูตูดเรานะครับเนาะเราถือเป็นยาภายนอกอยู่ดีนะครับนะอันนี้ห่อครับห่อด้วยกระดาษฟอยล์เนาะห่อด้วยกระดาษฟอยล์นะครับ คือพวกนี้เราจะไม่สอนห่อนะครับเพราะว่ามันต้องมาทำเองนะมันต้องทำกับมือถึงจะสวยนะ ขวดนี้ถือว่าห่อได้สวยเลยนะครับอันนี้ถือว่าห่อได้ไม่สวยมากนะครับสังเกตเนาะ โอเคนะครับรอพวกเรามาทำนะครับผมก็เบื่อเหมือนกันในสถานการณ์นี้นะครับโอเค เราได้ซัพโพสองอันละอันนี้ทำขายได้จริงๆใช้งานได้จริงๆตอนนี้เริ่มดูดน้ำในอากาศแล้วฮะเริ่มเป็นเหงื่อแล้วเห็นไหมฮะเริ่มเป็นเหงื่อแล้ว นะครับ โอเคครับ แล้วเจอ วันนี้เรามาดูการถอดประกอบโมกันนะครับวันนี้เป็นการถ่ายซ่อมเนาะนะครับวันนั้นมือมันบัง มองอะไรไม่เห็นนะครับนี่โมเนี่ยนะครับจะมีเบอร์นะครับมีเบอร์อยู่นะครับเบอร์19เบอร์19นะ ของใครของมันเพราะเราทำโมมา30 ปีแล้วนะครับ30 ปีแล้วเวลาทำเนี่ย มันต้องเจาะนะครับต้องเจาะ เอาเหล็กมาแล้วกลึงกลึงกลึงเจาะนะครับพอบางส่วนพอเจาะปั๊บเนี่ยมันต้องเจาะเหล็กล็อกนี้ นะครับแล้วก็ตอกเหล็กให้ตรงกันนะครับตอกเหล็กให้ทะลุตรงกันเขาต้องเจาะรูตรงลงไปครับ เนาะเพราะนั้นแต่ละชิ้น ของโมที่เรามีทั้งคณะเนี่ยครับแต่ละชิ้น ไม่สามารถสลับกันได้นะครับของใครของมันเพราะเราประกอบจากเหล็กขึ้นมาท่อนหนึ่งแล้วก็เจาะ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 เอานะครับเพราะนั้นแต่ละไม่เหมือนกันแต่ละรูก็น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับทีนี้ลองดูนะมันประกอบจะพอดีถ้าประกอบไม่พอดีขอบจะไม่เหมือนกันนะครับลองดูนะ ขอบที่จะเรียบนะครับขอบจะเรียบ ลองดูถ้าสมมติผมประกอบไม่พอดีนะครับ รูมจะลงได้นะครับ เหล็กดูข้างบนนะครับดูข้างบนก่อน เนาะ รูจะลงได้ นะแต่ขอบจะไม่พอดี ขอบไม่พอดี นะครับขอบนี้ก็ไม่พอดีเห็นไหมฮะ ขอบนี้ก็ไม่พอดี เนาะเพราะฉะนั้นมันต้องพอดีกันหมดเนาะ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะทีนี้ลองดูเวลาถอดนะครับถอดเนาะ มี เหล็กยึดเกลียวอยู่ก็บิดออกครับเราเรียกว่า หางปลามั้งอันเนี้ยนะครับถ้าเรา ผมไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรในภาษาช่างนะครับก็ดึงบิดออกครับหางปลาเนาะ ออกได้แล้วนะครับออกได้ปั๊บนะ ยกออก นะวางออกนะครับ นะ ดึงแยกออกจากกัน นะ ดึงแยกออกจากกันนะครับนี่พยายามให้มือไม่บังแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เนาะ เราสามารถจะเช็ดจะอะไรได้เลยนะครับ เช็ดเวลาประกอบไปเช่นกันครับเห็นไหมฮะมันมีรูยึดสลัก รูยึดสลัก นะ เราประกอบไปเช่นกันเวลา เช็ดโมไม่ว่าจะเป็นกลีเซอรีนหรือน้ำสบู่แล้วก็ตามนะครับแล้วก็ประกอบกลับนะครับ แล้วก็ยึด ปลานะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เอาแค่ตึงมือก็พอ เสร็จแล้วครับ